learn thai happily สวัสดีครับ. hello everyone welcome to learn thai happily with me In this video i would like to teach you about four reasons thai women like foreigners or foreigners so i will translate this topic into the thai language it will be si head pon ti sao thai ชอบฝรั่งที่คุณต้องรู้สี่เหตุผล means four reasons ที่สาวไทย means Thai women ชอบฝรั่ง means like foreigners ที่คุณ means you ต้องรู้ means must know I've got this information from the website that I write in my description. So if you would like to learn more about the reason why Thai women like foreigners, you can click the link in the description to learn more. Alright, back to our topic. The first reason why Thai women like ฝรั่ s is เงินเงินเงิน In English means money. ผู้ชายฝรั่งส่วนใหญ่มีฐานะการเงินดีกว่าผู้ชายไทยผู้ชายฝรั่งส่วนใหญ่มีฐานะการเงินดีกว่าผู้ชายไทยผู้ชายฝรั่งส่วนใหญ่มีฐานะการเงินดีกว่าผู้ชายไทย ผู้ชายฝรั่ง miss foreign men ส่วนใหญ่ miss most มีฐานะการเงิน miss financially ดีกว่า miss are better than ผู้ชายไทย miss Thai men ผู้ชายไทยที่มีเงินมักมองหาสาวฮอตที่มีหุ่นเหมือนนางแบบผู้ชายไทยที่มีเงินมักมองหาสาวฮอต ที่มีหุ่นเหมือนนางแบบผู้ชายไทยที่มีเงินมักมองหาสาวฮอตที่มีหุ่นเหมือนนางแบบผู้ชายไทยมิสไท i m มนที่มีเงิน m ม n s with money มักมองหา m ม n s usually look for สาวฮอตม n s young hot girl hot in this context means sexy ที่มีหุ่น m ม n s with bodies เหมือน m ม n s like นางแบบ m ม n s model and the second reason is สถานะสถานะ means status การแต่งงานกับชาวต่างชาติกลายเป็นสัญ,ญลักษณ์สถานะทางสังคมที่ดีการแต่งงานกับชาวต่างชาติกลายเป็นสัญ,ญลักษณ์สถานะทางสังคมที่ดี การแต่งงานกับชาวต่างชาติกลายเป็นสัญ,ญลักษณ์สถานะทางสังคมที่ดีการแต่งงาน means marrying กับชาวต่างชาติ m i s s s a foreigner กลายเป็นสัญ,ญลักษณ์ m i s s s e e o o m Sy ัญลัสถานะทางสังคม m i s s social status ที่ดี m ม s good ผู้หญิงบางคนชอบอวดผู้ชายฝรั่งให้กับเพื่อนและครอบครัวของเธอ ผู้หญิงบางคนชอบอวดผู้ชายฝรั่งให้กับเพื่อนและครอบครัวของเธอผู้หญิงบางคนชอบอวดผู้ชายฝรั่งให้กับเพื่อนและครอบครัวของเธอผู้หญิงบางคนมี s o m e Women ชอบอวด m e a n s Love Showing Someone Off ผู้ชายฝรั่ง m e a n s Her f o r e i g n Man ให้กับเพื่อน m e a n s To Her Friends และครอบครัวของเธอ m e a n s And Family and the third reason is รูปร่างรูปร่าง means looks in this context or sometimes we say body or figure ไม่ว่าจะเป็นสีผิวตาผมหรือรูปร่างแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นสีผิวตาผมหรือรูปร่างแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นสีผิวตาผมหรือรูปร่างแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น m ม s s wither it is สีผิว m ิ a s s the color of skin ตา means eyes ผม m i s s hair หรือรูปร่าง m มิ s ออร look แตกต่างกัน means different ผู้หญิงไทยชอบรูปร่างผู้ชายฝรั่งโดยเฉพาะผู้ชายผิวขาวชาวตะวันตกผู้หญิงไทยชอบรูปร่างผู้ชายฝรั่ง โดยเฉพาะผู้ชายผิวขาวชาวตะวันตกผู้หญิงไทยชอบรูปร่างผู้ชายฝรั่งโดยเฉพาะผู้ชายผิวขาวชาวตะวันตกผู้หญิงไทยม s สไทยวี m มนชอบรูปร่าง means ม l สเล a l ลุ k ผู้ชายฝรั่ง m ม s สออฟอเฟเ e n man โดยเฉพาะ m e สเอ็กซ์พชผู้ชายผิวขาว m ม s a white man ชาวตะวันตก m e สเวสเทิร์น and the last reason is l i f e สไตล์และประสบการณ์ใหม่ Lifestyle is a loan word of English means lifestyle และ means an d ประสบการณ์ means experiences ใหม่ means new ผู้หญิงบางคนสนใจวัฒนธรรมและภาษาใหม่ๆผู้หญิงบางคนสนใจวัฒนธรรมและภาษาใหม่ๆ ผู้หญิงบางคนสนใจวัฒนธรรมและภาษาใหม่ๆผู้หญิงบางคนมี s o m e women สนใจวัฒนธรรม m e are s a interested in cultures และภาษา means and languages ใหม่ๆ means new พวกเธอต้องการเดินทางและใช้ชีวิตในต่างประเทศพวกเธอต้องการเดินทางและใช้ชีวิตในต่างประเทศ พวกเธอต้องการเดินทางและใช้ชีวิตในต่างประเทศพวกเธอ means they ต้องการเดินทาง means want to travel และใช้ชีวิต means I n d live ในต่างประเทศมิ a board These are four reasons Thai women like falang that you must know. If you would like to read more detail, please click the link in the description that I wrote for you already. Or if you have any question about this video, you can leave your question or your request in the comment too. I will answer your request or your comment and make video to teach you in the future on this channel. And I will also answer your question or your comment. In my live stream video that I will broadcast at 7 pm Thailand time every Monday on this channel. Well, you can learn Thai with me almost every day. Just subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, Kru Stang. And please follow my Facebook page and my Instagram as well, Learn Thai Happily. Thank you so much for learning Thai with me today, and I hope to see you again in the next video. So, at 轮胎还硬。